นี่แหละนี่แหละตัวนี้แหละที่มันหลุดเมื่อคืนเนี่ยพ่อเอาไม่ทันน่ะ เออใครจับได้นี่
เบ็ดครับเบ็ดจับได้
โอ้เบ็ด <laughs> จับดีๆนะพี่ปุณอ่ะโอ้ไม่ใช่บัก2 โลคุณหรือเนี่ย
เฮ้ยตัวเมียเลยเนี่ย
ตัวเมีย โอ้มาถ่ายไม่ทันเนาะตอนมันติดเบ็ดอะเมื่อคืนเนี่ยตัวนี้แหละพ่อวิ่งอย่างบักเร็วเลย
มันติดเบ็ดนะฮะมันติดเบ็ด
ฝากเข้าไปในบ้าน
มันหลุดนั่นมันกินอยู่หลังนู้น
พาเข้าไปในบ้าน
เดี๋ยวที่เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปชั่งกันปะ
ปิดกล้องก่อน
มันกินแล้วแล้วมันหลุดก่อนค่ะ
เออมันดิ้นแรงเมื่อคืนเนี่ยที่กลับมาจากไปใต้กบนั่นนะ
โอ้น้ำอยู่นี่ตุ้มขึ้นหมดแรง
เออนั่นแหละตัวนี้แหละ เออล่ะตัวได้ไงวะข่อยพ่อคือ <laughs> โอ้ฝีมือฝีมือ อันนี้ใช้เหยื่อปูนะเนี่ย ที่พ่อมาเปลี่ยนออกจำได้ไหมที่พ่อกลับมาจากปูนน่ะตอน3 ทุ่มกว่าน่ะ
เอาไปชั่งดูปะ
เย้
โอ้ยเย็นแต่กว่า
จุ๊บแกจุ๊บแก
<laughs>